ครับ แต่วันนี้คุณยาย <coughs> ไปบดหญ้ากินช่วงเช้านะครับ เพื่อให้คุณยายเขาได้กินช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ สำหรับคุณยายนะครับ ถ้าไม่บดหญ้าก็กินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มันเป็นหญ้าเนเปีย เมื่อวานก็มีคุณเดี่ยวที่ส่งเป็นชิ้นหญ้าหวานนะครับ ให้กับคุณยายนะครับ นี่ครับ ที่มา รถเยอะนะครับ เพื่อให้ได้คุณยายจะได้ต้นต่อมันจะได้ไปปลูกให้กับคุณยายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ดีใจกับคุณเดี่ยวที่ก็มาส่งนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เมื่อวานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอคุณยายก็ได้กินนะครับ ขอฝากคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ คุณตาจะทำรายการไลฟ์สดให้กับคุณยาย ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ เพื่อให้คุณยายได้กินนะครับ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็คุณยายก็จะได้กินอาหารผลไม้ก็จะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ เป็นอาหารที่มีโปรตีนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ผมได้ลงคลิปให้คุณแม่ๆ ได้ชมนะครับ ก็ช่วงเช้าเนี่ยก็ได้กินหญ้าบด คุณตาได้ทำรายการบดหญ้าให้คุณยายกินนะครับ ส่วนเป็นหญ้าเนเปียเป็นนี่แข็งๆ อย่างนี้ครับ คุณย่าก็ยังไม่กินต้น ต้องบดนะครับ กินได้เฉพาะยอดๆ นะครับ สำหรับวันนี้ก็เครื่องนี้ที่คุณตาทำบดให้กับคุณยายได้กินนะครับ เครื่องจากคุณรวมคุณแม่ๆ ให้มานะครับ ก็ในนามคุณแม่เนียนนะครับ ที่ได้โทรประสานงานมาตลอดครับ กับคุณป้าแดงธิดาของเรานะครับ ที่ได้เป็นคนสนับสนุนมานะครับ ต้องขอขอบคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ เป็นประจำนะครับ เนื่องจากเมื่อวานครับฝนตกครับ คุณตาไปตัดหญ้าเนเปียมานะครับ ก็เลยค่ำก่อนนะครับ พอดีมาพบคุณเดียวนะครับ คุณเดียวมาเอาหญ้าหวานมาให้นะครับ พอดีช่วงเย็นนะครับ พอดีฝนตกพอดีเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเดียวที่เมื่อวานนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ๆ ที่มีความเมตตาให้กับคุณยายทองพูน ใจดีนะครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากกับคุณแม่ๆ ไว้นะครับ อย่างเช่นช่องนะครับ ของวายุเนชั่นแนล ที่คุณตาได้ไปฝึกสอนให้กับควาญหนูสาระงามนะครับ ก็ท่านคุณแม่ๆ นะครับ ทุกท่านที่ได้ชมนะครับ ก็ขอความช่วยเหลือให้คุณยายนะครับ เป็นช้างแก่ช้างชรา พังทองพูน ใจดีนะครับ พังทองพูน ใจดีนะครับ เป็นช้างแก่ช้างชราที่เลี้ยงดูกันมานะครับ ก็ห่างกันจากบ้านของวายุเนชั่นแนลก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ ก็เลยวันที่เสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่คุณตาได้พูดคุยคุณแม่ๆ นะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ ก็วันพรุ่งนี้จะช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้กับคุณยายนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ คุณตาก็จะทำรายการไลฟ์สดให้กับคุณแม่ๆ ได้ชม เข้ามาชมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมลงแต่คลิปไว้เพื่อฝากแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่เคารพได้เป็นเกียรตินะครับ ให้เข้ามาชมนะครับ ช่วยเหลือคุณยายอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะคุณแม่ๆ ครับ ช่วงบ่าย 2 โมงนะครับ ตาจะได้จัดการไลฟ์สด ฝากฝังไปด้วยนะคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ก็คุณยายวันนี้ก็เพื่อได้มีทุนครับ ซื้ออาหารเม็ดให้กับคุณยายนะครับ ช่วงนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ หัวอาหารเม็ดนะครับ ถ้าคุณยายได้หัวอาหารเม็ดถึงจะอยู่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ผมขอกราบสวัสดีคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาชมนะครับ ช่องคุณยายทองพูน ใจดีนะครับ ครับ ช่วยเหลือนะครับ เพื่อความเมตตากับช้างแก่ช้างชรา สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อน สวัสดีครับ